สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะวันนี้เรามาทำไพ่ pick a card กันนะคะมาในหัวข้อว่า เขาคิดจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะหัวข้อของเรานะคะเขาคิดอย่างไร จะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นั่นเองนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะคะก็ ทำการเลือกไพ่ที่อาจารย์วางไว้ทั้งหมด สามสำรับนะคะ สำรับที่หนึ่งสำรับที่สองสำรับที่สามนะคะท่านเลือกได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เลือกไพ่สำรับที่หนึ่งทีมที่หนึ่งนะคะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงท่านก่อนนะคะ ไพ่สิบถ้วยนะคะ ขยายด้วยไพ่ Tower นก ภาพนกแตกรังนะคะแล้วก็ราชาเหรียญ สองไม้เท้า ไพ่สี่เหรียญนะคะพลังงานไพ่สำหรับท่านที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะคะทีมที่หนึ่งไพ่สิบถ้วยเป็นไพ่แห่งความความรักที่แบบเขาเรียกว่า ความซื่อสัตย์ก็ได้นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Family เป็นไพ่ที่รักครอบครัว รักคนของของตัวเองมากมายอะนะคะแต่ก็จะมีพลังงานที่เสียขึ้นมาก็คือพลังงาน Tower เป็นสัญลักษณ์ของดาวอังคาร เป็นดาวสงครามดาวแห่งความขัดแย้งนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของท่านตอนนี้กับคนรักนะคะก็อาจจะไม่ลงรอยกันบางบาง บางท่านถึงขั้นแบบบอกเลิก บอกตัดสัมพันธ์กันแล้วก็มีนะคะเดิน ออกจากความสัมพันธ์นั้นแล้วทั้งทั้งที่ใจก็ยังโหยหากันอยู่นะคะไพ่ ราชาเหรียญนะคะเป็นสัญลักษณ์ของความนิ่งนะคะแล้วก็มีไพ่ปิดที่เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะสองใบนี้สื่อถึงความนิ่งนะคะความนิ่งความ ที่แบบ การพิจารณาเหมือนลักษณะการนั่งสมาธิท่านอาจจะกำลังไตร่ตรองหรือใคร่ครวญในการกระทำ ของอีกฝ่ายอยู่ก็ได้นะคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เขาอะนะคะคิดยังไงเขารักเราบ้างไหมอะไรเหมือนท่านน้อยใจอยู่ลึกเพราะว่าตัวท่านทุ่มเทกับเขาไงคะไพ่สิบถ้วยนะคะไพ่สองไม้เนี่ยท่านก็อยากที่จะได้ความ เข้าอกเข้าใจความความรักความเอาใจใส่โดยเฉพาะคำพูดที่อ่อนโยนอ่อนหวานการกระทำที่บ่งบอกถึง ความรู้สึกที่มัน เขาเรียกว่าห่วงหาอาทรน่ะนั่นแหละสิ่งที่ทีมที่หนึ่งต้องการอยู่ตอนนี้ นะคะให้ให้คำพูดที่มันเหมือนกับเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจอ่ะอ่าต้องการคำพูดเพราะๆต้องการการกระทำที่บ่งบอกถึงความห่วงใยอ่ะความรักความรู้สึกอ่ะอ่ามีให้ผมบ้างไหมมีให้ฉันบ้างไหมอะไรประมาณนี้นะคะนี่ก็คือไพ่ถอดความคิดความรู้สึกของท่านที่เลือกอ่าไพ่ชุดที่หนึ่งมาว่าท่านอาจจะกำลังน้อยใจคนรักอยู่และตอนนี้เหมือนกับ บางบางท่านก็ยังไม่ได้แปลว่าเลิกอาจจะแค่นิ่งๆอาจจะแค่ไม่คุยกันหรือบางทีก็โดนบล็อกไปแล้วก็มีเออนะคะแต่บางท่านก็แค่แบบขอระยะห่างนิดนึงอย่างเงี้ยมันก็มีหลายสถานการณ์ที่ขึ้นนะคะแต่บอกว่าเลิกกันขาดไปเลยก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะเพราะไพ่ Tower อยู่ตำแหน่งที่สองเองยังไม่ได้อยู่ตำแหน่งสุดท้ายนะ โอเคค่ะเรามาดูฝั่งเขาบ้างว่าเขาคิดยังไงนะคะเขารู้สึกอย่างไรตอนเนี้ย ฝั่งคนรักของ ทีมที่หนึ่งนะคะ เขาเป็นไพ่สเตรนจ์เขาเป็นคนที่เข้มแข็งมากเลยอ่ะ อืมลักษณะอาการไพ่คล้ายๆกันเลยต่างคนต่างเหมือนกับ ยิงยิงจองหองใส่กันนะเนี่ย เหมือนต่างคนต่างจะไม่ง้อกันเหมือนก็รออีกฝ่ายทักมาก็ได้นะคะไพ่แปดเหรียญ ดูนะคะว่าเขาคิดจะทำยังไงอ่ะ ไพ่อัศวินดาบ ไพ่ทำร้านอ่ะโอเค อ่าคนคนนี้นะคะว่าเขาคิดยังไงเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ตกลงแล้วเขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์เนี่ยมองดูเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ อ่าหยิ่งทะนงนะคะไพ่สเตรนเป็นไพ่ประจำราศีสิงห์อ่าดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวแน่นอนอ่ะคนที่อยู่ราศีสิงห์ค่อนข้างจะ มีอีโก้แหละนะคะแล้วก็เชื่อมั่นตัวเองสูงหยิ่งทะนงรักศักดิ์ศรีเพราะนั้นการจะง้อใครเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหมือนกับคิดแล้วคิดอีกอะไม่อยากเสียหน้าอะไรประมาณนี้นะคะเพราะนั้นอาจารย์มองว่าเขาก็มีอาการแบบนั้นอยู่เหมือนเขาก็รอนะไพ่สองดาบเนี่ยเห็นไหมลักษณะการนั่งเหมือนกันเลยนั่งคิดมาก อ่ารอข่าวสารข้อมูลรอการติดต่อกับของคุณอยู่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าคุณไม่ติดต่อจริงๆอ่ะเขาทนไหวไหมอาจารย์มองเขาทนไม่ไหวหรอกนะคะเขาทนคิดถึงคุณไม่ได้หรอกอ่าเขาเขาเขาทนที่จะขาดคุณแบบห่าง ห่างจากกันมากนะเขาทำไม่ได้นะคะไพ่แปดเหรียญไพ่อัศวินดาบเป็นพลังงานธาตุลมละมีการเคลื่อนไหวละแล้วก็ทำ balance ด้วยก็มีการแบบเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการสื่อสารการติดต่อกลับไปอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้น ท่านที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งก็คุณนั่งเฉยๆเหมือนไพ่ใบนี้ก็ได้นะเออคุณอยู่เฉยๆเหอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับไปเองนะถ้าไม่เข้าใจอะไรกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นฝ่ายที่จะติดต่อกลับไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ว่าจะเป็นยังไงจริงๆแล้วสำหรับ ท่านที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งทีมที่หนึ่งนะสรุปความสัมพันธ์ของท่านเนี่ยเนี่ย action ว่าเขาจะทำอย่างนี้แล้วตกลงแล้วเป็นยังไงเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะ ไพ่ The Magician ค่ะ ไพ่สามเหรียญ ใครที่มีพลังงานตรงกับไพ่นะคะก็สามารถที่จะนำไปเป็น guideline ในชีวิตของท่านได้นะคะ ว้าวไพ่ดีมากเลยค่ะเนี่ยถ้าท่านมีปัญหาอยู่นะท่านมาดูไพ่ชุดนี้นะท่านก็เพ่ง เขาเรียกว่าเหมือนกับให้พลังงาน ไปด้วยนะคะกับไพ่อะจะได้สแกนดวงแล้วจะทำให้พลังงานไพ่เนี่ย ดึงดูดสิ่งดีๆทำให้ท่านสมหวังเหมือนกับที่ไพ่ขึ้นนะคะถ้าท่านมีปัญหาอยู่นะท่านเข้ามาฟังเนี่ยอาจารย์มองเลยว่าความรักท่านจะคลี่คลายอาจารย์คิดเช่นนั้นนะคะเพราะว่าไพ่ออกมาดีมาก นะคะไพ่ The Magic ยังแปลว่าสื่อถึง เบื้องบนนะคะพลังงานจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวท่านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสื่อพลังงานนำความรักของท่านกลับมาได้นะคะ สรุปแล้วสามเหรียญก็จะต้องเอ่อกลับมาเป็นเหมือนกับร่วมมือกันอีกเป็นคนรักกันอีกยิ่งมีไพ่หกถ้วยเข้ามาขยาย ก็แปลเรื่องของความรักเก่าอยู่แล้วนะสิ่งเก่าๆจะกลับมาหมายเลขหกเบิ้ลเลยอ่ะหกถ้วยแล้วก็หกไม้นะคะหกไม้เท้าชุดนี้สวยงามนะเห็นไหมคะว่าเป็นภาพผู้ชายกับผู้หญิงตกลงปรงใจเนี่ยจับไม้จับมือกันแล้วเห็นไหมคะมีกองเชียร์อยู่ด้านหลังอ่ะเออมีทีมเชียร์ด้วยเชียร์ให้คุณสองคนรักกันเข้าใจกันเห็นไหมคะเป็นไพ่ The Lover เป็นไพ่ว้าวมีความสุขจริงๆเห็นไหมฝ่ามือประกบกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะท่านจะเห็นชัดเจนอาจารย์เห็นไพ่อย่างเงี้ยอาจารย์ตื่นเต้นด้วยเลยเห็นไหมคะว่าเป็นสิ่งที่มองแล้วมีความสุขมันเป็นพลังงานที่น่าจะแบบนำความรักที่ท่านโหยหากันอยู่เนี่ยที่ท่านแบบ อีโก้ใส่กันอยู่เนี่ยนะคะในที่สุดแล้วพลังงานไพ่ก็จะดึงดูดนะให้เขาเนี่ยติดต่อกลับมาได้เร็วบอกรักท่าน บอกว่ารักท่านมากแค่ไหนในหัวใจเขามีแค่ท่านเท่านั้นแหละนะคะไม่มีคนอื่นอีกต่อไปแล้วเขาจะทุ่มเทในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะสร้างอนาคตร่วมกันได้นะคะไปถึงขั้นแบบ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตคู่อ่ะมีลูกด้วยกันก็ได้นะไพ่หกถ้วยเป็นภาพเด็กๆอย่างเงี้ย มีความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานนะคะ ดีมากๆเลยนะคะโอเคอาจารย์ก็ขอให้ทีมที่หนึ่ง สมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะถูกใจกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่สองทีมที่สองนะคะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงท่านก่อนนะคะพลังงานไพ่จะ ดึงดูดเรื่องราวของท่านออกมาเป็นยังไงนะคะ อืมได้ไพ่เหมือนเศร้าอยู่เนาะ ห้าถ้วยค่ะ คิงไม้เท้าแล้วก็ราชินีถ้วย สี่ถ้วยหนึ่งดาบนะคะพลังงานของทีมที่สองไพ่ชุดที่สองเนี่ยนะคะ บ่งบอกถึงความทุกข์ความเศร้า ความรักที่ไม่ได้ดังใจ อาจเป็นไปได้บางคนก็แอบปลื้มแอบรักเขาอยู่นะคะอาจจะรักคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่ก็ได้นะ อ่าประเด็นแรกเลยท่านก็ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม เหมือนท่านต้องการให้ความรักครั้งนี้มันพัฒนา นะพัฒนาไปมากกว่านี้นะคะถึงแม้ว่า คนคนนี้เขาอาจจะมีใครบางคนแต่เหมือนกับความสัมพันธ์ ของเขาคนนี้นะคะเขาไม่ชัดเจนกันหรอกอาจารย์มองเนี่ยคนสองคนเนี่ยนะคะอาจารย์อ่านจากพลังงานของท่านนะคนที่ท่านแอบปลื้มนะคะไพ่สีถ้วยท่านแอบชอบ แต่เขาอาจจะมีใครของเขาอยู่แต่เขาอาจจะเหมือน เหมือนมีปัญหาความรักแล้ว แล้วเขาอะกลับมา ติดต่อกับท่านในช่วงที่เขามีปัญหากับคนของเขาไงคะ แล้วเหมือนกับ อืม ความสัมพันธ์ในเชิงเพื่อนน่ะอาจารย์มองแล้วท่านเนี่ย เริ่มรู้สึกปลื้มๆเขาแล้วท่านก็เริ่มไม่แน่ใจด้วย นะคะว่าคนคนนี้เขาเขาชอบเราจริงหรือเปล่า หรือเขาเห็นแค่เราเป็นเพื่อนปรับทุกข์อะไรอย่างเงี้ยบางคนเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันก็ได้นะคะอยู่ในเนี้ยอาจารย์มองนะ เออเหมือนเหมือนมีปัญหาเข้ามาแล้วเข้ามาปรึกษาหารือเราแล้วก็เหมือนเราก็แอบปลื้มๆเขาที่มันมากกว่าคำว่าเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะแล้วตอนนี้เรารู้สึกแบบ ทุกข์ใจ อ่าเพราะเราคิดคิดกับเขามากกว่าคำว่าเพื่อนนี่ประ ประเด็นแรกนะที่อาจารย์เห็นประเด็นที่สองค่ะ อ่ะเคสที่สองเนี่ยนะไพ่ห้าถ้วยกับไพ่สี่ถ้วยเนี่ย ก็รู้สึกแบบผิดหวัง กรณีที่พวกคุณเป็นคนรักกันอยู่นะ กรณีที่สองนะคะไพ่ราชา ราชาไม้เท้ากับราชินีถ้วยนะคะไพ่ราชินีถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงรักใครรักจริง มีความอ่อนโยนมีความอยากที่จะทนุถนอมมีความรักษาคำมั่นสัญญาหรือรักษาแบบ เอ่อน้ำจิตน้ำใจของคนรักมากแต่คนรักของท่านเนี่ยเป็นพลังงานธาตุไฟนะไพ่ ราชาไม้เท้าเขาก็ค่อนข้างจะ เหมือนกับบ้าพลังในเรื่องของการทำงานนะคะการมุ่งมั่นในเรื่องของงานจนแบบ ตอนนี้เขาละเลยอ่ะอาจารย์มองละเลยแบบไม่ได้ตั้งใจนะจริงๆแล้วอ่ะถ้ากรณีท่านเป็นคู่รักกันนะ อาจารย์มองอาจจะไม่ได้แปลประเด็นว่าเขามีมือที่สามแบบชัดเจน อืมแต่ช่วงนี้เขาอาจจะ บ้างานหรือแก้ปัญหาในเรื่องส่วนตัวเขาเรื่องงานค่อนข้างจะเยอะจนทำให้ท่านเนี่ยน้อยใจ มันเป็นพลังงานของความน้อยใจอ่ะสำหรับท่านที่เลือกชุดที่สองอ่ะ นะคะน้อยใจไม่ว่าจะพลังงานชุดแรกสำหรับคนที่แอบปลื้มแอบชอบกันในกรณีที่เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนในที่เรียนมหาลัยก็ได้นะอาจารย์มองเนาะอีกกรณีหนึ่งก็ เป็นคนรักกันอยู่แล้วแต่เข้าใจกันผิดอืมเพราะอีกฝ่ายแบบความสนใจน้อยลงเฉื่อยลงหรือนิ่งจนท่านไม่เข้าใจในความรู้สึกของเขาว่าตกลงแล้วเขาคิดยังไงกับเรากันแน่เขาจะไปต่อกับเราไหมหรือจะหยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้ ทำยังไงก็ให้มันชัดเจนหน่อยอะไรเงี้ยไพ่ หนึ่งดาบนะท่านต้องการตัดสินใจเลยว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ใช่จริงๆคุณก็บอกมาเลย อ่าคุณบอกมาเลยผมพร้อมที่จะไปฉันพร้อมที่จะไปอะไรประมาณนี้หนึ่งดาบจะเป็นไพ่พลังงานที่เริ่มที่อยากเด็ดขาดเพราะเป็นไพ่ปิดเป็นไพ่สรุปใบสุดท้ายคุณต้องการความชัดเจนแล้วกรณีที่เป็นคู่รักนะเออนะคะคุณคุณก็มองว่าถ้าถ้าไม่โอเคถ้า ถ้าคิดว่า มีอะไรที่มันสำคัญกว่า อืม คุณคุณปล่อยผมไว้ตรงนี้คุณปล่อยฉันไว้ตรงนี้ได้เลย อาจารย์แปลอย่างนั้นเลยนะคะไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาใบสุดท้ายโอเคแล้วเขาจะทำยังไงเรามาดูฝั่งเขาบ้าง เขาจะทำยังไงเขาคิดยังไงจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาเป็นไพ่เดอะซัน เป็นไพ่ อัศวินเหรียญ สี่เหรียญ สามเหรียญ อัศวินถ้วยอ่าโอเคค่ะ อาจารย์มองอย่างนี้นะไพ่สี่เหรียญเนี่ยแปลได้หลาย ระดับเหมือนกัน อืม อาจจะบอกว่านิ่งก็ได้ แต่ทีเนี้ยพอมันไพ่ขยายดีจะแปลว่านิ่งไม่ได้นะ อย่างเงี้ยแปลว่านิ่งได้อย่างสี่ถ้วยขยายด้วยไพ่นั่งเหงาๆเงี้ย แต่อย่างเงี้ยมันมี action นะคะมีสามเหรียญขึ้นมา มีคนขี่ม้า อัศวินเหรียญ อืม มีอัศวินถ้วย เพราะฉะนั้น The Sun ก็ขี่ม้า มันเป็นภาพของการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญใบนี้อาจารย์จะแปลในการ เขาเรียกว่าอยาก ปกป้อง อยากดูแล อยากมีคุณไว้ในอ้อมกอด อ้อมใจ อ่า คุณมีค่าซะเหลือเกินสำหรับเขาอะนะ เขาคิดอย่างนั้นว่า เขาไม่ปล่อยให้คุณ หลุดมือเข้าไปหรอก คุณมีค่า เขาต้องการคุณนะคะ เพราะฉะนั้น action ไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่าไพ่ The Sun คือพลังงานของการเริ่มต้นได้แสงสว่างและโอกาส นะคะเป็นภาพเด็กยิ้มเริงร่า ไพ่พลังงานเด็กคือการเริ่มอะไรใหม่ๆได้ และเป็นการเริ่มที่มีความสุข นะเป็นพลังงานบริสุทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมี action เห็นไหมคะไพ่อัศวินเหรียญและไพ่ใบสรุปเป็นอัศวินถ้วย ที่จะบอกความในใจเขากับคุณอย่างแน่นอนไพ่สี่เหรียญความในใจที่เขาปิดบังคุณมานานก็ได้ ไม่ได้บอกว่าอุ๊ยผมชอบคุณ ฉันรักคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกละสามเหรียญมีการพูดคุยมีการเจรจากันละ มีการเปิดแล้วนะคะ เป็นไพ่พลังงานเปิดนะ เพราะฉะนั้นหนึ่งถ้าคุณแอบรักเขาอยู่ เขาก็แอบรักคุณเหมือนกัน และก็จะบอกความจริงสอง กรณีที่อาจารย์อ่านไปว่าพวกคุณทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอยู่ เข้าใจกันผิดว่าเฮ้ยเขาไปสนใจอะไรก็ไม่รู้อ่าไปเน้นในเรื่องอื่นไม่ไม่สนใจตัวคุณ อืมแต่คราวนี้อาจารย์มองเขาเสร็จภารกิจหน้าที่การงานเขาน่าจะลงตัวละ อ่าแก้ปัญหาได้ละ โล่งละ อืมพลังงานไพ่เปิด เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะบอกความจริงบอกความรู้สึกกับท่านนั่นคือ action ของไพ่ที่จะเกิดขึ้นนะ เรามาดูไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุปนะคะเป็นไพ่ ราชินีเหรียญ ราชาดาบ Justice แปดเหรียญสามไม้เท้านะคะ โอเคเลยค่ะ ไพ่ King กับ Queen ขึ้นคู่กันเห็นไหมพวกคุณก็ต้องเป็นคู่กันแหละ พลังงาน King กับ Queen นะ ชายหญิงเป็นคู่กัน นะคะไพ่ Justice คือการตัดสินใจละ การใช้เหตุและผลใช้ของความเขาเรียกว่าความถูกต้องไม่ใช่คบกันแบบลับๆ มันต้องเปิดเผยต้องเปิดตัวนะคะ แปดเหรียญนะคะเป็นไพ่แห่งการทุ่มเท เป็นไพ่แห่งการ งอกเงยการขยับขยายนะคะไพ่สามไม้เท้าการรอคอยที่อีกฝ่ายกำลังจะ เข้ามาหาท่านแล้วการตัดสินใจที่ เด็ดขาดและก็อยู่บน ความถูกต้องทางสังคมไม่ได้คบกันแบบลับๆมันจะต้องมีการประกาศนะ ไพ่ Justice อ่ะคือการตัดสินใจและการประกาศการเปิดตัวนะคะไพ่สามไม้เท้าเรือ เห็นไหมคะเรืออยู่ในน่านน้ำกำลังจะเทียบฝั่งคุณยืนรอเขาอยู่ตรงนี้ เขา กำลังจะ เข้ามาหาคุณแล้วนั่นเองเป็นการตัดสินใจที่จะ บอกความรู้สึกความต้องการการที่จะ เอ่อ มีชีวิตร่วมกันแบบ ให้สังคมได้รับรู้อืมไพ่ออกมาดีมากเลยนะอ่าพลังงานไพ่ดีมากเลยค่ะสำหรับชุดที่สองนะคะเพราะนั้น action เขาก็คือเขาจะเปิดความในใจกับคุณและบอกความรู้สึกของเขากับคุณนั่นเองนะคะขอให้โชคดีนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่สามนะคะ ทีมที่สามเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เปิด ดูพลังงานไพ่ของท่านนะคะว่าเป็นยังไง ทีมที่สาม ราชินีถ้วย The Magician เด็กถือดาบ เจ็ดดาบ สามไม้เท้า พลังงานไพ่ที่มีปัญหาก็คือไพ่เจ็ดดาบนี่แหละค่ะ ตัวท่านเนี่ยนะคะเป็นไพ่ราชินีถ้วยแน่นอนละความรักท่านยังรักเขาอยู่มากมาย เหมือนท่านก็ยังรอเขาอยู่เพราะไพ่พลังงานใบสุดท้ายเป็นสามไม้เท้าการรอคอยนะ การยืนที่แบบ ยืนรออยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะคะมือยังจับไม้เท้าข้างหนึ่งไว้ นะคะก็คือจะไม่ปล่อยมือ อ่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้ก็ตามนะคะไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะยัง ไม่ได้เอ่อเปิดเผยมากนักหรอกรู้เป็น บางคนแค่นั้นในความสัมพันธ์ท่านกับเขาก็ได้นะคะ อืมไพ่เจ็ดดาบคือสิ่งที่มันยังปกปิดอยู่นะคะแต่ท่านก็ยังเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นว่าปัญหาที่มีอยู่มันจะแก้ไขได้มันจะมีโอกาสที่จะเปิดตัวหรืออ่า มีโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จไพ่หมายเลขหนึ่ง The Magician นะคะอ่าเหมือนท่านก็มั่นใจอ่ะอาจารย์มองว่าท่านมั่นใจนะไพ่เด็กถือดาบคือความมั่นใจความเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีปัญหาเหมือนท่านก็ไม่หวั่นเกรงไม่ไม่หวั่นว่า ตัวเองจะผิดหวังอะไรเหมือนยังเชื่อมั่น อืมก็ก็ยังรอในความสัมพันธ์ที่จะให้มันชัดเจน นะคะ นี่ก็คืออท่านที่เลือกชุดที่สามนะคะเหมือนท่านรอเขาอยู่รอว่าเขาจะทำยังไง action ยังไงนั่นแหละอ่ะเรามาดูตัวเขาบ้างแหละทีนี้ในความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ไม่ได้กระจ่างนะมันยังอาจจะคบกันแบบไม่เปิด ในให้ใครรู้มากมายจะรู้เฉพาะ เพื่อนบางคนอย่างเงี้ย ต่อไปเขาจะ action ยังไงเขาจะ ทำยังไงกับความสัมพันธ์ ไพ่ Wheel of Fortune น่าจะไปถึงครอบครัวก็ได้นะ อัศวินถ้วย หกไม้เท้า สองเหรียญ อ่ะโอเค Strength ไพ่ Wheel of Fortune หมายเลขสิบเนี่ยจะบ่งบอกถึงไพ่ Family ครอบครัวนะคะไพ่สถาบันครอบครัวได้และไพ่มันขยายไพ่ที่ดีก็คืออัศวินถ้วย อัศวินถือถ้วยถือความรักเขาจะมอบความรักให้คุณหกไม้นะคะการเดินทางแม้ว่าจะใช้เวลาก็ได้บางคนอาจจะคุยกับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้นะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์แบบนี้มันจะไกลกันอ่า ไกลแต่ไกลแต่ตัวแต่ใจยังใกล้กันเพราะยังมีการส่งข่าวเนี่ยสองเหรียญเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ส่งข่าวอาจจะส่งเมสเสจให้คุณหรือวิดีโอคอลคุยกันก็ได้เร็วๆนี้นะคะไพ่ Strength เขาจะบ่งบอกถึงความรู้สึกของเขากับคุณแน่นอนว่า เขาต้องการคุณคุณเป็นคนที่สำคัญนะคะสิงโตผู้หญิงบำราบสิงโตได้นะสิงโตยอมนะคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเขาก็ยอมยอมคุณคุณคนเดียวทั้งนั้นที่เขายอมอะไรประมาณนี้เขายอมคุณเขายกให้คุณหัวใจเขาอยู่ที่คุณเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะต้อง บอกความในใจหรือบอกความจริงหรือพูดกับ คนในสังคมที่เป็น เพื่อนร่วมงานหรือญาติพี่น้อง ครอบครัวเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะรับรู้เรื่องความสัมพันธ์คุณกับเขาเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะไพ่ออกมาดีมากเหมือนกันค่ะชุดที่สาม มีแนวโน้มค่ะการรอคอยของคุณไม่น่าจะผิดหวังและแบบนี้นะคะเรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่ะขึ้นไพ่ห้าเหรียญนะคะ ไพ่ชาริออต ไพ่เก้าถ้วย เก้าเหรียญ ไพ่แปดถ้วย อืมไพ่ห้าเหรียญกับไพ่แปดถ้วยเนี่ยนะคะไพ่ห้าเหรียญจะบ่งบอกถึงพลังงานที่ติดลบอยู่เหมือนกันแต่มีไพ่ขยายดีนะคะก็แปลว่าอะไรก็ตามที่ ที่เป็นความทุกข์ความ ไม่สบายใจในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะที่เหมือนกับ บางคนก็ก็เหมือนกับเหมือนจะเลิกกันไปแล้วนะแต่จะกลับมาอีกครั้งนะคะอ่า คือหมายเลขเก้าเหรียญกับเก้าถ้วยเนี่ย อาจารย์มองไพ่ชุดนี้จะมองว่า ดูสวยงามอยู่นะคะเหมือนต่อให้ว่าจะระยะทางห่างกันเนี่ยแปดถ้วยกับเก้าเหรียญเป็นไพ่ที่อยู่ทางไกลคนรักคุณอาจจะอยู่ต่างประเทศชาริออตหรือแปดถ้วยแต่ในระยะทางเนี่ยอาจารย์มองว่าเหมือนก็ยัง คือนั่นแหละเหมือนพลังงานไพ่คุณเชื่อมั่นในตัวเขาไง อ่าส่วนเขาก็ไม่ไปไหนอ่ะนะคะเขาอาจจะติดงานโน่นนี่นั่นอยู่นะคะ อาจจะอืม อยู่ทางไกลอย่างเงี้ยนะคะหรือทำงานอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นการ ความใกล้ชิดมันก็จะไม่ได้ใกล้ชิดแล้วล่ะค่ะ ความ คิดถึงไพ่ห้าเหรียญ นะคะก็จะมีค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นไพ่เก้าถ้วยขึ้นมามันก็คือความสมหวังและไพ่ชาริออตเนี่ยเป็นลักษณะอัศวินขี่ม้ากำลัง กลับเข้ามาในในเมืองละชนะ ชนะศึกกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แปลว่า เสร็จภารกิจหน้าที่การงานอืมหรือเสร็จเรื่องราวต่างๆที่เป็นปัญหานี่มันมันจบแล้วนะคะเขากำลังที่จะเดินทางกลับมาหาคุณแล้วนั่นเองไพ่ก็จะบอกอย่างนี้นะ อ่ารอนะคะไพ่อันนี้อาจจะรอนิดหนึ่งนะคะสำหรับพลังงานของไพ่ชุดที่สามแต่ยังไงการรอนี้ ก็ไม่ผิดหวังนะคะเพราะอาจารย์มองเหมือนไกลกันค่อนข้างอยู่ไกลกัน นะคะหรือถ้าอยู่ใกล้กันก็อาจจะมีพลังงานที่จะต้องเคลียร์ค่อนข้างเยอะ นะคะโดยเฉพาะเรื่องสัมพันธ์เก่าๆอย่างเงี้ยอะไรที่เป็นปัญหาเก่าๆนะคะแปดถ้วยกับห้าเหรียญที่จะต้องเคลียร์กันให้กระจ่างจริงๆนะมันไม่ใช่ว่าไม่เคลียร์แล้วก็มาคุยมาอะไรอะ เปิดสัมพันธ์กันใหม่แล้วไปไม่รอดมันไม่น่าจะใช่แล้วนะคะแบบนี้มันจะต้องเคลียร์จบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วถึงจะเริ่มต้นกันนะคะอาจารย์มองเป็นพลังงานที่ดีละค่ะนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่สามก็ยังมองว่ารอได้โอกาสสำเร็จเป็นของคุณคุณสามารถที่ได้ครอบครองหัวใจเขาได้อย่างแน่นอนค่ะอาจารย์ก็ขอให้สมหวังนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ